ปลาสละตัวใหญ่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาไปย่างไป สุดยอดเลยเหลืองอลามเลยพี่น้องว้าวสุดยอดสุดยอด โอ้โห จะได้จะกินเบิด มามันเนี่ย ลุยเลย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องผม เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมานำเสนอเมนูเด็ดนะครับ เยี่ยมเลยแน่นอนนะครับปลาจะทำปลาสละนะครับแต่ ผมคิดว่าไม่มีใครทำนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะ เอา ปลาสละ นี่เลย ปั๊บเข้าให้ นี่นะครับ ปกติเขาจะเอาทำปลาเค็มนะครับ แต่วันนี้ผมจะทำเป็นปลาย่างนะครับ นี่ ล้างปลาเดี๋ยวจะเอาปลาไปย่างนะครับ ย่างทั้งตัวนี่แหละ ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ จะทำปลาก็ไม่ทำผมก็เลย คิดว่าเออย่างเลยดีกว่า ล้างเหงือกมันสักหน่อย ต้องเอาเหงือกออกนะครับย่างทั้งตัวเลย ผมเคยไส้มันทีนึงแล้วแต่ก่อนน่ะเคยได้มา ปลาสละไส้มันไม่มีขี้ไม่มีอะไรเดียวมีแต่มัน เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ทำไส้นะครับ แล้วก็ไม่เอาเกลือใส่ด้วย เพราะว่าปลาทะเลมัน มันดองปลาอยู่แล้ว โอเคเลย น้ำทะเลมันดองอยู่แล้ว โอเคนะครับนี่นะครับ ปลาสละตัวใหญ่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาไปย่างไป เราไปย่างกันเลย ย่างแล้วก็ตามน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละครับกินสดๆเลย ไม่ต้องไปทำเมนูอื่นแล้ว ถ้าไม่งั้นก็ย่างให้มันแห้งสักหน่อยนึงที่เหลือกินไม่หมดนะเดี๋ยวจะไปต้มโค้งต้มเคิงอะไรก็ว่าไป นี่นะครับ เตาย่างผม ง่ายๆครับเรียบร้อยก่อไฟ แล้วก็เอาปลาลงไปวางใส่เลยครับ ไอ้เหี้ยแล้ว ล้นเตา
Oh no!
มันเลยเตาดิเนี่ย ทำไงอ่ะ เหยียบไปหน่อยนึง เอาช่างมันหางมันไม่เป็นไร แบบนี้นะครับ อันนี้ตัวผมจะไปอยุธยาไปทำธุระก่อนสองชั่วโมงผมย่างลมควันที่ไว้อย่างนี้ สามสี่ชั่วโมงนั่นแหละให้มันแห้งเลย ถ้ามันสุกข้างในแล้วเราเอามาไอ้ จิ้มมาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะครับ มันจะสุกแบบปลาเผาไปเลย ไม่ต้องพอกเกลือไม่ต้องอะไรเลย มันจะหอมลมควันแบบนี้นะ ปลาสละเมนูนี้ผมว่าไม่มีใครทำแน่นอนย่างทั้งตัวแบบนี้นะ ขอติดตามนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ครอบเลย ครอบไว้ แบบนี้นะ อบมันไว้อบมันไว้ เติมไฟเข้าไป อบมันไว้อบมันไว้แบบนี้นะครับ ไฟก็ไม่ต้องเอาแรงนะเบาๆแต่ว่าเอาให้มันต่อเนื่อง ไฟมันก็จะลบร้อนอยู่นี้สักสองสามชั่วโมงนู่นแหละ กลับมาประมาณสักสี่ชั่วโมงผมไปทำธุระกลับมา คอยดูนะครับเดี๋ยวให้ แม่ช่วยกลับ ย่างไปนานๆ เดี๋ยววานไม่ใหญ่ช่วยนั่งดูปลา เนี่ยแม่ใหญ่นั่งเฝ้าอยู่นี่ แม่ใหญ่ดูปลาให้ด้วยเด้อ คอยเติมไฟมันอะ ประมาณสักให้มันดับแล้วก็คอยเติมอย่าไปเติมหลาย เอาไฟอ่อนๆเด้อ แล้วก็เติมให้มันต่อเนื่อง แล้วอีกสักประมาณสักชั่วโมงนึงน่ะแล้วค่อยกลับมันปนามาเดี๋ยวผมให้โทรให้ปนามา เออ อ่ะตามนี้ เดี๋ยวผมจะไปทำธุระก่อนเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวค่อยมาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดจัดกันนะครับพี่น้องจวดแน่นอนครับ มาลุ้นกันนะครับผ่านไป ดูเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีตั้งแต่สี่โมงห้าเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามสี่โมงห้าโมงเจ็ดชั่วโมงผ่านไป <laughs> มาดู ร้อนมาเย็นละ มาดูพอเปิดพออบโอ้โห ว้าว โอ้เหลืองอลามเลยพี่น้องน่าคิดมาก สุดยอดเลยเหลืองอลามเลยพี่น้องว้าวสุดยอดสุดยอด นี่เราจะกินโอ้ยลอก โอ้โหติดอยู่ติดอยู่ เราจะกิน ปลาสละตัวนี้กันนะครับ ดูว่า กินกันหมดหรือเปล่าเรียบร้อยนะครับย่างเจ็ดชั่วโมง มันจะเหลืองอร่ามน่ากินอย่างนี้นะครับ ตัวไม่ใช่น้อยๆนะครับดูครับ มาเด้อบัดเนี่ยพี่น้อง สุดยอด นี่ครับน้ำจิ้มของเรา น้ำจิ้มของเรา ปลาสละตัวนี้ยิงมาจากทะเลนะครับดูเป็นรูอยู่เลยนะครับ ใหญ่มากครับดูพี่น้อง โอ้โห จะได้จะกินเบิด มาบัดเนี่ย ลุยเลย ผมย่างนานๆนี่ดูหนังมัน หนังมันนี่แต่มันหนังไม่มีกรอบนะพี่น้อง โซยมันเลยนะครับโอ้ดู หนังมันกินได้ อืมแซ่บคือเก่า เนื้อแน่นมากเลยพี่น้อง อือย่างแบบนี้เราอร่อยมาก เหมือนไอ เนื้อปลาทูเลย เอาแบบนี้เลยพี่น้องอืม เต็มปากเต็มคำไปเลย โอ้ เนื้อมันยุ่ย มันเหมือนปลาทูเลยนะพี่น้อง ไปตลาดได้แต่ผัก ไอ้ หอม ต้นหอมมะขามแล้วก็ ไอ้ อันนี้ ปลาทู หาผักไม่มีตลาดบ้านผม เหมาะครับ เมนูนี้ง่ายๆ แต่ย่างนานหน่อย อืมลืมตอนเนี่ย จุ่มอยู่น้ำจิ้มเนี่ย น้ำจิ้มตำเองครับ
ไปบ้านได้แล้วมันมืดค่ำแล้ว
เด็ดมาก อืม เหมาะ เนื้อมัน มันชอบหัก ปลาทะเลไม่มีก้าง ตอนแรกว่าผมจะซื้อขนมจีนมาทำเป็นเมี่ยง แต่ว่า
บ่เอาไว้ในมือของน่ะ
ไม่มีขนมจีนก็ไม่มีผักกาดขาวก็ไม่มี ก็เลยกินปลาสดๆแบบนี้แหละเนาะ
จักแต่ว่าน้องจ้ะ
เมื่อ เมื่อก่อนไปยิงมา
ไอ้เจ้าที่มันมากี้นี่มันเห็นเอามา
ผม ไม่ได้ทำเค็มผมหั่นแว่นแว่นแว่นแล้วก็
มาที่
ทำเป็นปลาแดดเดียว รอบนี้ขี้เกียจทำไม่มีเวลาเลยย่างแม่งทั้งตัวเลย
เราก็เห็นเห็นวันเห็นมา
เห็นเห็นมันจะเอาอะไรมาให้
อืม
ก็เห็นแต่บอกมอเตอร์ไซค์มาเจ้าเดียว
มาเจ้าเดียวตั้งแต่บ่ายไง
มันเจ้าไอ้แต่นู่นมันเอารถไอ้อะไรมาหนู
ชักมอเตอร์ไซค์แล้วมันมันอะไรมัน มันก็
สุดยอด
นั่นส่งของมันน่ะ
เอามาก็เห็นไว้ใครจะเอาไปไหน
เห็นมัน
ปลาอย่างเดียวนี่ก็อิ่มแล้ววันนี้ข้าวมันจะกิน
กูไปเอาใบเงินใบทอง กลับมาก็เห็นวาง แมว
อ๋อนั่นมันมาเจ้าเดียวนี่มันว่ามาอีกเจ้าหนึ่งค่ำๆน่ะมันไม่เห็นเห็น
ไม่เห็นมามา
แล้วมันมาไม่มาก็มองไม่เห็นเนาะ
ลองดูได้เมนูเนี่ยพี่น้อง ย่างเนี้ยย่างลมควัน ถ้าจะให้ดี มีผักกาดขาว ทำเหมือนเมี่ยงปลา สุดยอดขอบอกเลย อร่อยกว่าพวกปลาทูอะไรอีกดูเนื้อมันครับพี่น้อง
นี่มันก็ไม่ใช่ ถ้ามันเอามาให้ก็เห็นนะเว้ยเฮ้ย เห็นมันจะเอามาไหนมันเอามาสามอันน่ะนะ
เห็นสามอันเบิดก่อน
ยุงนี่นาย ยุงกัดไหม
ซื้อมาสดๆมันเป็นรากเลย โอ้กินสะใจไปเลยปลาพี่น้องดูเนื้อมัน
เมื่อกี้นี่นะมันว่ามันเข้ามาอยู่นี่นะ
เอามันเข้ามามึงก็จะไม่เห็นหรือ
มันว่ามันเอาไว้ให้แกนะเมื่อกี้นี่
โอ้ยจะเอาไว้ตรงไหนเนาะ เท่านั้นแหละที่มึง
อันนี้กินส่วนท้ายบนมันนะเดี๋ยวลองส่วนท้องมัน
มันเข้ามาที่มันไม่ได้ยินเสียงตุ๊กแกเลยบางตอนแป๊กพักนี่น่ะ
ส่วนท้องมันนี่ มันจะมัน
อืม
เห็นไม่เห็น
กันนั่งกันเต้นอยู่นี่มันไม่เห็นมีผู้ใดมา
ก็นั่งกันเต็มอยู่ ไม่เห็นมีใครมา
นี่ส่วนท้องมัน อืม
เขียนก็อีนาแต่ก็กินเราก็ขวดน้อยนึงก็ไม่เห็นมีไฟเห็นไฟ
อีเชียนก็อีนาก็นั่งกินเหล้าอยู่
กูก็นั่งอยู่นี่แหละ
กูก็นั่งอยู่ตรงนั้นก็ไม่เห็นเอาอะไรมาให้
มันมาก ท้องท้องท้องมัน อร่อย ทำมันนี่กินอร่อยดีนะเขาว่ามันปลาเนี่ยทำกินอะไรไม่อร่อย
มาก็เห็นเลยเว้ย
มันย่างแบบนี้ได้ไหมน้องเนี่ย สุดยอด
เอาบ่ายเงินบ่ายทองเนี่ยแต่หนุ่มแต่สี่โมงสามโมง
โอ้ยอันนั้นมันก็เจ้าเนื้อเจ้าอันนี้มันมีสามอย่าง
อืม แซ่บอยู่
มามาเห็นวางเช็ดเอาไว้ ไม่เห็น
ที่นี่มันมารอบตอนหวังจักพักเนี่ยมันไม่เห็นเขามา แต่รถมันบังก็จะไปเห็นอะไร
รถไปไหนมันบัง
รถพวกมันนี่แหละ
มันมาที่นี่นะ
มันมาตอนพวกฉันยังไม่เข้ามาแกก็จะมั่วซั่วอะไรเนี่ย
มันบ่มี
มันไม่เห็น มันไม่เห็น
โอเคครับเมนูนี้ถือว่าสุดยอดลองลองดูนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อ เดี๋ยวกินปลาก่อน เดี๋ยวเจอกันเมนูหน้า วันนี้ย่างปลา ทำเหมือนเมี่ยงปลานะ
มันก็ยากเลยมันไม่เข้ามาเลยก็คนก็นั่งเต็มอยู่นี่ทำไมมัน
สุดยอด โอเคนะครับ เสียงดังหน่อยพอแค่นี้แหละ
กูนั่งคอยดูมันไม่เห็นว่ามันเข้ามา
จวด